คือควรที่จะมาดูเหรอ เอาเลยครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Missing Hiker เกมแนว Psychological Horror นะครับ ซึ่ง อันเนี้ยผมลืมอ่านในเรื่องย่อมา <laughs> เอาเป็นว่าไป เดี๋ยวเราจะรู้เรื่องกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น December 11 1994 โอ้เก่าเชียวนะครับ พี่ชายของฉันอีธาน ได้หายตัวไป 24 ชั่วโมง เขาไปเดินป่าใกล้ๆกับเขาเลดมิลตัน เขาก็ไม่ได้กลับมาบ้านเลยตั้งแต่เมื่อวาน ฉันไปถามตำรวจท้องที่ พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่มีกำลังในการค้นหาในตอนนี้ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจที่จะไปตามหาเอง โอเค เปิดเรื่องมานะครับ ก็ขับรถอยู่ท่ามกลางหิมะในป่ากันเลย ใจกล้าดีนี่นาย มาตามหาพี่ชายฮะ <coughs> ด้านข้างเรานี่เป็นป่านะครับ มีหิมะตกแบบขาวโพลนเลยนะ แล้วเพลงคือแบบ นึกว่าบรรยากาศแบบโรแมนติก อ๋อ ป้ายทางคดโค้งครับผม ไม่มีอะไรมาก เฮ้ย ข้างหน้ามีรถด้วยเห็นปะ รถหรือบ้านคนวะ ทางนี้น่าเกิดอุบัติเหตุมาก มืดชิบ รถสวนครับเมื่อกี้ มันก็ดูเป็นป่าที่ดูไม่น่ามีอะไรนะเนี่ย ยังมีคงทุยยังมีแบบรถสวนกันไปสวนกันมา โอเคนะครับ เรามาพักที่ gas station นะ เพื่อที่จะถามหาเกี่ยวกับพี่ชาย โอเค ที่จอดรถ กด E นี่ครับ จอดแบบ ตอนแรกก็จอดแบบ อุ้ย มืดอะไรขนาดนี้เนี่ย โอเค โอ้โห พอลงรถแล้วบรรยากาศคนละเรื่องเลยเว้ย เป็นปั๊มนะครับ โอ้ รถจอดเยอะนะเนี่ย น่าจะมีคนเข้าเยอะ เซเว่นสวัสดีค่ะ เอาไม่ใช่ ทอล์ก มีอะไรช่วยไหมครับท่าน ผมกำลังหาพี่ชายของผมน่ะ เขามาเดินป่าแถวๆนี้ เขาไม่ได้กลับมาบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คุณเคยเห็นเขาหรือเปล่า พี่ชายของคุณลักษณะแบบไหนล่ะครับ เขามีผมสีน้ำตาล แล้วก็สูงนิดหน่อย พิตตี้น่าจะสูงมากนะครับ เขายังคง มีกระเป๋าสีเขียว ขอผมคิดสักครู่นะ ใช่สิ ผมคิดว่าผมเห็นพี่ชายคุณนะ เขามาที่นี่แล้วก็ซื้อ บางสิ่งไป พวกน้ำแล้วก็พวกขนม คุณพยายามที่จะหาเขาเหรอ ทำไมไม่บอกตำรวจก่อนล่ะ ครับ ผมได้บอกไปแล้วล่ะ แต่ว่าพวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่มีกำลังในการหาในตอนนี้ พวกเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยได้หา เกี่ยวกับคนที่หายตัวไปเนี่ยมามากกว่า 48 ชั่วโมงละ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีคนหายในพื้นที่พวกนี้ อย่างน้อย ก็หวังว่าคนที่หายไปเนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า พวกเขาพูดกันมากขึ้น มีเสียงแปลกๆนะครับ เสียงร้อง แล้วก็ยังมีเสียงนะครับ เหมือนกับเสียงฝีเท้าเหรอ จากป่า รายผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ ดังนั้นคุณควรที่จะระวังตัวนะ การที่จะไปที่นั่นตอนกลางคืน มีถนนอยู่ ข้างหลังนะครับ แก๊สสเตชันเนี่ย ที่ตรงไปสู่ภูเขา เดินวนนั้นแหละ เดินตรงถนนไปเรื่อยๆ มันอันตรายมากๆ ในพื้นที่พวกนั้น ขอบคุณนะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ถนนหลังร้านเหรอ แล้วพี่ผู้ชายเนี่ยเราคุยได้ปะคุยได้ฮะ ต้องการอะไรเหรอครับ ผมกำลังหาพี่ชายผมน่ะ เขามาเดินป่าพื้นที่แถวนี้ ขอโทษนะครับ แต่ว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาของผม อีกครั้งคุณเนี่ย ไม่ควรที่จะมาถาม คนอะไรแบบนี้ ยิ่งโดยเฉพาะพื้นที่แบบนี้ หมายความว่ายังไงล่ะครับ นี่ฟังนะพวก ผมทำงานมาสายมากๆเลย ผมแค่ต้องการที่จะหาขนมแล้วก็เบียร์เนี่ย แล้วก็กลับบ้าน นี่ไม่ใช่อารมณ์ที่จะมาคุยกับคน กันนะ ที่ไม่รู้จัก ผมเข้าใจขอโทษด้วยนะ <laughs> มี achievement ด้วยไหม เราเข้าไปหลังร้านไม่ได้นะครับ ผมเห็นว่ารถมันก็เยอะนะแต่ทำไมคนมีแค่นี้เอง เราต้องไปหลังร้านสินะอ๋อนี่เหรอ เราขับรถไปได้ปะ ต้องเดินไปเหรอ ไม่มีทาง เรามีรถทำไมเราไม่เอารถไปล่ะ ถามจริง ไม่ มึงขึ้นรถไปสิ แล้วเดินคนเดียวมึงช่างกล้านะเพื่อน มึงกล้ามากๆเลย แล้วต้องมาเดินในคนเดียวเนี่ยนะโคตรบ้าเลย มึงกล้าได้ไงทำไมมึงไม่หาตอนเช้าวะ หาตอนกลางคืนมันจะไปรู้เรื่องอะไร มันจะเห็นไหม การหาคนหายเนี่ยครับ ควรจะหาตอนเช้าครับไม่ใช่ตอนกลางคืนทุกคนครับตอนนี้ เดี๋ยวผมนะครับ อุ้ย นั่นอะไรอ่ะ มันมีตรงนั้นด้วยแฮะแต่ว่า เราควรที่จะเดินไปหรอ ควรดีกว่า เต็นท์ของพี่ชายฉันเนี่ยดูแปลกกว่านี้ ฉันควรที่จะอะไรนะครับ คือควรที่จะมาดูหรอ อุ้ย ไอ้เหี้ยสัตว์ โว้โว้โว้เป็นใครเนี่ย มึงมาทำให้ผมกลัวนะ ฉันทำให้แกกลัวเหรอ กูเกือบจะหัวใจวายตายแล้วเนี่ยไอ้เวร กูพูดถึงตัวกูเลยเนี่ยไอ้สัตว์ คุณต้องการอะไรเหรอครับ ฉันว่าคุณจะไม่ใช่คนที่ดูเป็นโรคจิตนะ ผมไม่ใช่หรอกผมแค่มาตามหาพี่ชายนะเขามาเดินป่าบริเวณนี้ คุณเคยเห็นเขาหรือเปล่า ไม่เคยเห็น เดี๋ยวนะ คุณ ยังไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นแบบไหนอ่ะ ฟังนะพวก ผมแค่เป็นคนที่ชอบการเดินในป่าแล้วก็การนอนในป่า ในพื้นที่ที่หนาวเย็น ผมไม่เคยเห็นใครเลยตั้งแต่ วันนี้แหละ อ๋อเข้าใจแล้ว คุณอยากจะไปลึกกว่านี้เหรอ ใช่ ผมจะหาพื้นที่แถวนี้แหละ ผมหวังว่าผมจะเจอพี่ของผม อย่างน้อยก็ รอยของเขา ฟังนะคุณอาจจะคิดว่าผมเนี่ย เป็นอะไรสักอย่าง stoner or something แต่ว่าในคืนนี้ผมมีเต็นท์เนี่ยที่ต้องเก็บทางเหนือแหละครับ แล้วก็ได้ยินเสียงที่น่ากังวลเนี่ยมาจากในป่า มันเป็นเสียงเหมือนกับเด็กกำลังร้องไห้แต่ว่าผมไม่เห็นอะไรเลย มันทำให้ผมกลัว บางทีอาจจะแค่คิดไปเอง อะไรเหรอ ฟังนะพวก you carry ที่แบบ carry ในเกมปะอะไรอย่างนี้ หรือว่ายังไงวะ คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ ผมกำลังพูดถึง Price คุณรู้หรือเปล่า คุณรู้เกี่ยวกับบางอย่างสำหรับการปกป้องหรือเปล่า คุณหมายถึงปืนเหรอ ไม่ ผมไม่รู้ ผมไม่ต้องการ งั้นคุณควรที่จะมาที่นี่เป็นที่แรกเลย นี่มันอันตรายมากๆในการเข้าไปในป่าลึกตอนเที่ยงคืน ทุย ตอนกลางคืน แต่ว่าผมจะไม่หยุดคุณหรอกนะ ผมแค่ต้องการจะนอนหลับนะตอนเนี้ย แล้วก็อีกอย่างสุดท้าย อย่าไปที่เต็นท์ในป่าในตอนกลางคืนอีก ต่อไป ก็คืออย่าเข้าไปหาเต็นท์นะครับ แบบเนี้ย แบบที่เราทำกับไอ้เนี่ย ผมเกือบจะยิงคุณไปแล้ว อ๋อ ผมเดาว่าผมเนี่ยโชคดีสินะ ผมด้วยโชคดีในการค้นหาแล้วกัน แล้วเองมานอนอะไรในป่ากลางคืนคนเดียวนะฮะ ต้องเป็นคนแบบไหนวะ จู่ๆแม่งก็โผล่มาพรวดเลยเชี่ย แต่เขาเสนอปืนให้เราทำไมเราไม่เอาไปวะ อย่างน้อยมีปืนก็อุ่นใจนะ โอ้แม่งก็ผมขนลุกว่ะทุกคน การมาเดินคนเดียวเนี่ย พี่ชาย อยู่แถวนี้ไหมครับ รู้สึกว่าเหมือนจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งละ ตอนเนี้ย เริ่มหนาวแล้วสิ ต้องหาตั้งเต็นท์ในพื้นที่ข้างๆนี่หรอ พื้นที่นี้ป่ะเนี่ย โล่งๆอย่างนี้ โอ้โห วางเต็นท์ โอ้โห มึงตั้งเต็นท์คนเดียวตอนกลางคืน สุดยอดไปเลยเพื่อน ปกติคนทั่วไปก็ทำอย่างนี้เหรอวะ หนาวมากเลย แต่ก็ได้หลับอย่างช้าๆ จะจำกูป่ะ มึงจะ เดี๋ยว จะได้ยินคนร้อง ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ต้องไปเช็คละ เผื่ออาจจะเป็นพี่ มันลึกเข้าไปในป่า ต้องไปดู ไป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  ไม่รู้แหละ มันบังคับกูอ่ะ กูก็ต้องไปอ่ะ ไม่ไปไม่ได้ดิ เป็นไฟครับ น่าจะเป็นแอเรียที่มีอะไรแน่นอน เป็นบ้านกลางป่าเหรอ ไม่ก็ใครเข้ามาสร้างบ้านแถวนี้วะ อะไรอ่ะ กระเป๋าพี่ชายนี่เขาต้องอยู่ที่นี่แน่นอน โอเคไม่มีอะไรอยู่ข้างในกระเป๋าเลย อยู่ในข้างนี้หรอ มันดูผิดปกติมากๆเลยนะเนี่ย รั้วรอบหมดเลยนะ ดูโคตรแปลกเลย อ่ะเราวิ่งไม่ได้แล้วครับ พี่ครับพี่อยู่นี่ไหม What the fuck ขี้อะไรวะเนี่ยฆาตกรเปล่า มีบางคนถ่ายรูปเต็นท์แล้วก็รถของฉัน ใครเขาถ่ายรูปวะ ตู้เปิดอะไรได้ปะไม่ได้ครับ ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ มันเป็นมีดครับ ผมมีเลือดด้วย อ่ะแล้วยังไงต่อ อุ้ยไอ้เหี้ย ไอสัตว์ ร่างกายของคุณไม่มีใครพบ เอ้า จบแล้วเหรอ หรือไม่จบอย่างอื่นวะทุกคน โอเคทุกคนผมไปดูมาแล้วมันมีจบแค่นี้เลยครับมันมีฉากจบแค่นี้จริงๆ <laughs> จบแบบอย่างว่ามาก ผมนึกว่าจะมีแบบ อีกหนึ่งฉากจบคือแบบเรารอดอะไรอย่างนี้คือ มีแค่ฉากที่ฉากเดียวครับก็คือเราตาย แล้วก็คิดว่าไม่มีใครพบร่างเราโอเคนะครับก็ถือว่า ทำผมดุ้งไปได้2รอบนะ <laughs> เป็นเกมที่ เฉยๆดีนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับบรรยากาศก็ใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้หลอนจนแบบไม่กล้าเดินอะไรขนาดนั้น ก็เป็นว่าเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ แสดงความคิดเห็นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ